สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรเบิงอุ้ยขี่รถกะสิเป็นแล้วพี่น้อง ผู้หนึ่งขับผู้หนึ่งสอนสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนะครับน่ารักน่ารักไอ้ดี เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศมีจุบจุบกันพร้อมพี่น้อง
เออโอ้จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เออ <laughs> พลอยน่ารักจัง จุ๊บน้อง เออถอยถอย เออถอย ถอย อ่ะอ่ะทีนี้ทำยังไงอ๋อจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย อ๋อ อ๋อไม่ไม่ได้กัดพี่พี่จุ๊บ พี่จุ๊บลูก เออพี่จุ๊บอ่ะถอย อ่ะถอยเอาเอาแล้วพี่พี่จะจุ๊บอีกแล้วนะ อ่ะจุ๊บ โอ้ย เออเอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย โอ้ยอันนั้นน่ะอย่าทำพี่สิลูกพี่จุ๊บ อ่ะเอาไป โอ้ระวังขาเอาขึ้นเอาขึ้นหน่อย อ่ะขึ้นหน่อย โอ้ยน่ารักจังน้องเพชรน่ารักมากอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย อ่า เอาข้างนี้หน่อยข้างนี้หน่อย กันสะอ่อนได้ไหม พี่น้อง ระวังหักหักมาหักมาหายายหักมาหายายมันสิตกหักเออหักมาเออหักมาเออ ปุ๊บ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  แล้ว ให้อายหยอกแน่ เออเออเออโอ้จะเข้าขึ้นไปข้างในเหรอคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วจอดจอดเบรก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  เบรกเออถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว อ๋อถอดรองเท้ากับลูกเข้าบ้านใช่ไหม ถอดรองเท้าค่ะอ่ะถอดรองเท้าอ่า อ่าน้องพลอยถอดรองเท้าด้วยนะ อ่ะถอดให้น้องก่อน ถอดถอดถอดให้น้อง ถอดให้น้องนะคะ เออ ถอดได้ไหม
และนี่คือภาพบรรยากาศความน่ารักความน่าเอ็นดูฮักกันฮักกันสำหรับน้องพลอยน้องเพชร สำหรับคู่นี้นะครับ <laughs> เห็นแบบนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนอมยิ้มไปตามๆกันอย่างแน่นอนนะครับ